Top of the World ในสัปดาห์นี้นะครับต้อนรับฤดูใบไม้ผลิกับดอกซากุระที่ญี่ปุ่น ชมความงามของปราสาทกับดอกไม้ที่งดงามทั่วทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่ปราสาทโคชิ ปราสาทฮิเมจิ และฟังความเป็นมาของซากาโมโตะเรียวมะว่าซามูไรคนนี้คือใคร และมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอย่างไร ปิดท้ายด้วยข้อปฏิบัติเมื่อจะถ่ายรูปกับดอกซากุระ ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ ช่วงสายๆวันหยุดอย่างนี้เนี่ยก็สบายๆ โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยถือเป็นวันที่สองหลังจากวันตรุษจีนพี่ตะเกิงป่ะวันดีพี่ตะเกิงก่อน
สวัสดีครับ
ลืมบอกวันนี้อยู่ร่วมกับพี่ตะเกิง
นึกว่านึกว่าเทปแต่เมื่อวาน
เราเรียกว่าต่อเนื่อง คือวันนี้เนี่ยก็ถือเป็นวันเที่ยวใช่ไหมเพราะว่าคนก็เริ่มเที่ยวกันหลังจากที่เมื่อวานนี้ไปวันตรุษจีนเขาก็จะไปไหว้ญาติผู้ใหญ่ ไหว้พี่ตะเกิงญาติผู้ใหญ่
ได้ซองยัง
ผมเด็กกว่าพี่เอี่ยวเขาขอซองพี่
ไม่มีเลย
แล้วก็ทำธุระปะปังแล้วก็เจอรวมญาติกันแล้ววันนี้ก็จะเริ่มเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยดูรายการนี้ก็เหมาะกับการวางแผนที่จะท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆอย่างเมื่อวานนี้เราพูดถึงการเที่ยวประเทศจีนพอเมื่อวานวันตรุษจีนเราก็พูดถึงการไปเที่ยวซัวเถาซึ่งถือว่าซัวเถาเนี่ยเป็นถิ่นที่คนไทย เชื้อสายจีนเนี่ย
เดินทางมามากที่สุด
เดินทางมาเยอะที่สุดที่หนึ่งนะครับเราจัดไปซัวเถาเนี่ยวันที่ห้าถึงสิบมีนาคมไปสักการะสุสานของพระเจ้าตากสินมหาราชไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญสำคัญเช่นศาลเจ้าไต้ฮงกงซึ่งเป็นต้นตำรับอยู่ที่เมืองฮั่วเพ้งเลยไปสักการะศาลเจ้าพ่อเสือซึ่งนักธุรกิจเชื่อว่าต้องมาสักการะกันมากมายเราพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่ตะเกิงเมื่อวานก็พูดถึงเส้นทางสายไหม
ครับ เส้นทางสายไหมซึ่งเราก็จะไปสักการะพระพุทธรูปที่เก่าแก่เนี่ยอายุเป็นพันๆปีเนี่ยแทบทุกจุดเลยเท่าที่เราไล่ดูเนี่ยก็ประมาณสัก
ครับ ครับ
เกือบสิบแห่งอะนะแต่ละแห่งก็จะมีพระพุทธรูปหลากหลายเลย
อ่า อ่า
ให้ได้ไหว้ได้ทำบุญ
อ่า
สบายใจกลับมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนเชิญนะเส้นทางสายไหมเราเดินทางวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าเมษายนนะครับตอนนี้ก็ต้องการอีกสิบห้าท่าน
ครับ ครับ ครับคือเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ตรุษจีนนะครับ เราก็จะคุยแต่เรื่องดีๆที่เป็นสิริมงคลเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าเราจะไปแขวะใครบอกคนชั้นสิบสี่เปิดช่องสิบแปดดูได้ครับวันนี้เรางดเว้นการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองหนึ่งวันเอ้ยไม่ใช่หนึ่งวันสองวัน
คุณไปแขวะชั้นสิบสี่คุณแขวะไปเถอะเขาไม่อยู่ที่นั่นเนี่ย
นะครับ เอาพี่รู้เนี่ยเขาไม่อยู่ไม่เราไม่พูดการเมืองพี่วันนี้
เอาวัน เอาวันนี้วันเที่ยวไง
เอาวันนี้เอาเขาไปเที่ยวหลายวันแล้วมั้ง
โอเคอ้าว
<laughs> นะเอาสิ่งดีๆก็คือ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ย <coughs> ก็ต้องไปในช่วงซากุระเมื่อก่อนเราเพิ่งเจอเจ้าหน้าที่ของการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นเขามาเยี่ยมเราเขาจะบอกว่าคนไทยชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นไปดูซากุระกับดูใบไม้เปลี่ยนสีใช่ไหมเราบอกว่าใช่เพราะว่าช่วงนั้นอากาศมันดีอากาศมันเย็นสบายทีนี้ปีนี้เนี่ยเรามีเที่ยวซากุระดูชมซากุระที่ญี่ปุ่นนะพี่ตะเกิง
ครับ ครับ
เป็นทริปที่เรียกได้ว่าฉ่ำเลย <laughs> คือเพราะปีนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าซากุระเนี่ยมันบานเร็วกว่าปีอื่นๆเขาคาดการณ์นะครับซากุระเนี่ยจะเป็นการพยากรณ์โดยดูว่าอุณหภูมิที่
ครับ
จะเริ่มอุ่นขึ้นจากฤดูหนาวเนี่ยพออุณหภูมิมันเริ่มอุ่นเขาจะคาดการณ์ว่าอุณหภูมิมันจะอยู่หยุดอยู่ที่ประมาณสิบห้าองศาเนี่ยช่วงประมาณวันที่เท่าไหร่เพราะซากุระเนี่ยมันจะตูมแล้วมันจะเริ่มบานเนี่ยที่อุณหภูมิประมาณสิบห้าองศาพออุณหภูมิมันประมาณสิบห้าองศาเฉลี่ยสัก สองสาม วันเนี่ยซากุระก็จะบานละแต่ปีนี้เนี่ยอากาศมันอุ่นเร็วขึ้นก็เลยคาดการณ์ว่าซากุระจะบานเร็วเพราะทริปนี้เนี่ยมันก็เป็นเราก็วางแผนให้ได้ไปดูซากุระกันเต็มๆการันตีอันนี้การันตีเลยว่าได้เห็นซากุระแน่ๆแล้วก็เป็นทริปที่ไปญี่ปุ่นกันแบบฉ่ำใจเลยเพราะยาวเราไม่เคยจัดเที่ยวญี่ปุ่นยาวขนาดนี้โดยเฉพาะญี่ปุ่นทางบกนะพี่ตะเกิงทริปนี้เนี่ยจะเที่ยวญี่ปุ่นกันถึงสิบวัน
ครับ
คือเราจะเดินทางตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาคมจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมปกติไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเราจะนอนญี่ปุ่นกันอย่างมากเนี่ยก็หกวันเจ็ดวันแต่เที่ยวนี้เนี่ยเราอยู่ญี่ปุ่นกันถึงสิบวันเพราะว่าเราจะดูซากุระกันตั้งแต่เกาะคิวชูซึ่งทางตอนใต้เนี่ยเราจะบินไปลงที่ฟุกุโอกะ
ครับ
จากฟุกุโอกะเนี่ยเราจะเที่ยวที่เกาะคิวชูก่อน คิวชูเราก็จะไปเที่ยวเมืองสำคัญสำคัญอย่างเช่นที่เมืองคุมาโมโตะก็จะมีสวนซากุระสวยๆนะครับก็คือสวนซากุระโนบานะโจไซเอนซึ่งอยู่ที่เมืองคุมาโมโตะเนี่ยก็จะเป็นสวนซากุระที่สวยเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราไปเที่ยวที่ทาคาชิโฮะทาคาชิโฮะเนี่ยมันเป็นรอยแยกของแผ่นดินที่เขาเรียกว่าจอร์จเนี่ยนะครับเป็นรอยแยกของแผ่นดินเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในรอยแยกของแผ่นดินที่สวยที่สุดในโลกที่ทาคาชิโฮะนะครับเราก็จะเที่ยวในคิวชูเสร็จแล้วเนี่ยเราจะข้ามเรือมาคือทริปนี้เราเที่ยวสามเกาะใหญ่ของญี่ปุ่นเลยก็คือเที่ยวคิวชูเที่ยวเกาะชิโกกุซึ่งเป็นเกาะใหญ่อันดับสี่แล้วก็เที่ยวฮอนชูซึ่งเป็นเกาะใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเราเที่ยวสามเกาะเลยเพราะเราข้ามเรือจากคิวชู
ครับ
มาเกาะชิโกกุเนี่ย <laughs> พูดถึงชิโกกุพี่ชะเกิงนึกถึงเมืองอะไร
ชิโกโกะมันนึกถึงเมืองโคชิ
เมืองโคชิ
ฮะ
เมืองโคชิต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเป็นเมืองที่สำหรับพวกเรานะ <coughs> ถือว่าเป็นเมืองสีเหลืองเลยเป็นเมืองของความจงรักภักดีเพราะว่ายุคหนึ่งเนี่ยราชวงศ์ของจักรพรรดิญี่ปุ่นเนี่ยถูกจำกัดบทบาทโดยยุคสมัยของโชกุนแต่เมืองโคชิเนี่ยประวัติศาสตร์เป็นยังไงพี่หนึ่ง
ครับ คือคือโคชิเนี่ยคือช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการปกครองระบอบโชกุนซึ่งปกครองญี่ปุ่นมาเนี่ยหกเจ็ดร้อยปีเนี่ย
ครับ
แล้วก็จะมีการถวายพระราชอำนาจคืนพระราชอำนาจให้กับ
กลับให้กับจักรพรรดิ
ห้องให้กับจักรพรรดิ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ก่อการเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มซามูไร ก็คือบรรดาไดเมียวเนี่ยก็จะเกิดไดเมียวจำนวนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ซึ่งแปลกมากนะมาจากภาคใต้อะ
ครับ อืม
<laughs>
ภาคใต้ของแทบทุกประเทศเลยนะ
เอาแทบทุกประเทศเลย
จะมีความเข้มข้นทางการเมือง
อเมริกานี่คือใต้สู้กับเหนือ
อย่างเท็กซัสอย่างเงี้ย
เออ
ความเข้มข้นทางการเมืองก็จะเยอะกว่าทางภาคเหนือ
นี่ก็ ภาคใต้นะ กปปสนี่ก็มาจากใต้หลักเป็นหลักนะเออ
อ่าคนใต้เขาสนใจการเมืองกันเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยใต้ของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีกลุ่ม ไดเมียวเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็สู้กับโชกุนที่เอโดะก็คือที่โตเกียว
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งระหว่างโชกุนกับราชวงศ์นะครับก็คือจักรพรรดิกับโชกุนเพราะโชกุนกุมอำนาจ
ฮะ ก็คือว่ามันก็จะมีซามูไรกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่มองเห็นว่าประเทศจะต้องก้าวไปสู่การพัฒนาเนื่องจากว่าตะวันตกเข้ามาแล้วก็คืออเมริกาเข้ามา ยุโรปเข้ามาแล้วคนเหล่านี้บรรดาซามูไรโดยเฉพาะยิ่ง มีซามูไรอยู่คนหนึ่งชื่อว่าซากาโมโตะเรียวมะเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่มองเห็นมีวิสัยทัศน์ไกลมากว่าญี่ปุ่นจะต้องเลิกระบอบศักดินาที่ปกครองโดยโชกุน
อ่า อืม
แต่ว่าพวกนี้มีความจงรักภักดีต่อ จักรพรรดิก็จะเอา อำนาจจากโชกุนเนี่ยกลับมาให้จักรพรรดิ
อืม
ทีนี้เนี่ยกลุ่มกำลังก็เริ่มต่อสู้กันแล้วภาคใต้ของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีกลุ่มกำลังต่างๆเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็สู้กับโชกุนทีนี้ไอ้ภาคใต้เนี่ย ต่างคนต่างใหญ่นึกออกไหม
อ่า
มันก็ไม่รวมกัน แต่คนที่ทำให้ทุก หมู่ทุกเหล่ารวมกันก็คือเรียวมะเรียวมะก็ประสานพวกที่แบบไม่เอาโชกุนเนี่ยแต่ว่ายังไม่รวมกันเนี่ยให้มารวมกันแล้วก็สู้กับโชกุน
อ่า คือกลุ่มเรียวมานี่คือกลุ่มที่จงรักภักดีต่อสถาบันมาก
อ่าก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย เรียวมะเนี่ยก็ประสานได้แต่เรียวมะเนี่ยถูกฆ่าที่เกียวโตนะฮะ
อืม ครับ
แต่วันที่เขาถูกฆ่าเนี่ย แต่ vision ของเขาเนี่ย มันได้สร้างกลุ่ม การเมืองที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาแล้วแล้วกลุ่มเนี่ยก็ล้มโชกุนได้ก็ล้มโตกุกาวะได้แล้วก็นำ เอา
สถาบันกษัตริย์กลับมา
จักรพรรดิเมจิเนี่ยซึ่งตอนนั้นอยู่ในวัยหนุ่มเนี่ยขึ้นมาครองแผ่นดินแล้วก็ได้อำนาจสูงสุด
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ของโคชิเนี่ยมันจะมีประวัติศาสตร์คือถ้าใครไปเนี่ย
ครับ
โคชิก็จะมีการเปลี่ยนชื่อ
ครับ
เปลี่ยนชื่อสนามบินนะเป็นโคชิเรียวมะ
อ่า อ่า
เห็นไหมก็คือเอาชื่อเรียวมะเนี่ย แล้วก็ทุกที่ในเมืองเนี่ยจะมีเรื่องเรียวมะทั้งนั้นเลยมีรูปปั้น
เรา เราจะไปเที่ยวอนุสาวรีย์ของซากาโมโตะเรียวมะด้วยนะพี่ตะเกิงที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่
ใช่ ริมอ่าว
ริมอ่าวเลยรับลมทะเลตรงนั้นเลย
คือคนญี่ปุ่นเนี่ยจะสร้าง
ครับ
location ที่สร้างอนุสาวรีย์ให้กับเรียวมะเนี่ยเขาจะทำให้เรียวมะเนี่ยมองไปในมองเห็นโลกกว้าง
ครับ
นะที่ฮาโกดาเตะจะมี museum ของเรียวมะ
ครับ
แล้วก็ที่โคชิจะมีรูปปั้น
ครับ
ที่เกียวโต ที่ฝังศพของเรียวมะเนี่ยเรียวมะจะอยู่ที่สูงที่สุดบนภูเขาแล้วมองออกไปข้างหน้าเหมือนกับคนที่แบบว่าสิ่งที่คุณฝันฝันไว้มันสมหวังแล้ว
ครับ
นะแล้วในขณะเดียวกันที่โคชิเนี่ย มีคนหนึ่งเกิดขึ้นเป็นพี่ชายอายุมากกว่าเรียวมะปีหนึ่งคือคนที่สานฝันเรียวมะเรียวมะต้องการสร้างญี่ปุ่นให้มีกองทัพเรือที่เกรียงไกรเหมือนกับอเมริกา
อืม
คนที่สานฝันเขาเนี่ยก็คือ อิวาเซกิยาทาโร่พูดอย่างนี้คนไม่รู้จักหรอกแต่อิวาซากิยาทาโร่คือผู้ก่อตั้งมิตซูบิชิ
อืม
และมิตซูบิชิเนี่ยแหละมิตซูบิชิทั้งหลายแหล่เนี่ยก็คือเขาสามารถสร้างกองทัพเรือได้
คือมิตซูบิชิเป็นบริษัทต่อเรือด้วยนะ
เป็นบริษัทต่อเรือก็คือเรือ
ครับ
Diamond Princess
แต่แล้วก็ต่อโดย
Sapphire Princess
มิตซูบิชิ
ที่พวกเราไปใช้ก็ต่อโดยมิตซูบิชิแต่คนที่ก่อตั้งเนี่ย ก็คือคนที่ร่วมสู้มากับเรียวมะ
เราต้องบอกเลยว่าสมัยยุคเมจิเนี่ยกองทัพเรือของญี่ปุ่นเนี่ยเกรียงไกรมาก
ยิ่งใหญ่มาก
ขนาดที่เป็นหนึ่งในต้นเหตุของสงครามโลกครั้งที่สองได้เนี่ย
ครับ แล้วก็ยาทาโร่เนี่ยก็ก่อตั้งมิตซูบิชิเนี่ยปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
แล้วก็กลายมาเป็นรากฐานสำคัญของอุตสาหกรรม หนักของญี่ปุ่น
ครับ
คือพูดง่ายว่าท้าโลกได้
ครับ
นะอันนี้ก็คือคนที่มันเขาได้รับวิสัยทัศน์ต่อเนื่องกันมา
ครับ
และหลังจากนั้นเมื่อ จักรพรรดิเมจิขึ้นครองราชย์เนี่ยญี่ปุ่นก็เปิดประเทศ
ครับ
แล้วก็นำเอาวิทยาการส่งคนไปเรียนรู้ทั่วโลกแล้ว
ครับ
กลายมาเป็นความยิ่งใหญ่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนเสี้ยวประวัติศาสตร์หนึ่งบวกกับหลายๆเรื่องนะแต่พอเราไปโคชิ
อ่า
เราก็ต้องพูดถึงเรียวมะ
อ่า
<laughs> ยาทาโร่
เป็นจังหวัดที่เขามีวิสัยทัศน์ก้าวไกลแล้วเขาก็มองในเรื่องของความจำเป็นของสถาบันจักรพรรดิของเขาที่จะต้องคงอยู่คู่กับประเทศญี่ปุ่น
ครับคือเขามองว่าศักดินาเนี่ย
นะครับ
คือบรรดาขุนศึกแต่ว่าจักรพรรดิเนี่ย
ขุนนาง
ก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของประเทศ
อืม
ส่วนรวมนะฮะก็คือผู้ที่จะอำนวยประโยชน์ให้กับประชาชนนะครับก็คือ
ครับ ครับ
King ก็คือ Emperor นะฮะอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
เรื่องราวที่เราจะไปแล้วก็ที่โคชิ ในปราสาทโคชิในเมืองโคชิ
ครับ
ซากุระสวยมาก
ใช่คือนอกจากเราจะไปพูดถึงประวัติศาสตร์ของโคชิแล้วเนี่ยจะบอกว่าซากุระที่นี่เนี่ยสวยมาก
แล้วจะไม่มีนักท่องเที่ยว
ครับ
มีแต่ชาวเมืองโคชิไปชื่นชมซากุระ
คือคนไทยอะไปเที่ยว
มันจะสวยมาก
ที่นี่กันน้อยมากนะครับเราบอกเลยว่าเราไปพาในไปในเส้นทางที่ไม่เหมือนใครแล้วเราจะได้นั่งรถไฟด้วยนะพี่ตะเกิง
เออ แล้วก็บรรดาโคมไฟที่ประดับประดา
ครับ
เทศกาลซากุระของโคชินะ จะมีรูปเรียวมาก
ใช่เขาเป็นหนึ่งในวีรบุรุษทีนี้รถไฟสายที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเป็นรถไฟ สายที่ชมซากุระได้สวยงามมากนะครับ ชื่อรถไฟเนี่ยยาวมาก ชื่อชิโคกุโทสะโทกิโนโยกิโนโมโนกาตาริโอ้ชื่อยาวแต่เป็นรถไฟที่ทั้งขบวนเนี่ยตกแต่งเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์เมจิ
โทสะเนี่ยก็คือชื่อเก่าของเมืองโคชิ
นะครับ อ่า
ถ้าใครดูหนังเรื่องเรียวมาเดนเนี่ย
ครับ
ก็จะพูดได้ว่ามาจากโทสะเหมือนกับพวกมาจากใต้อะเออมาจากเมืองเนี้ย
อืม อืม โทสะไม่ใช่โมหะนะ
เออ โทสะเนี่ยก็คือชื่อเมือง
ครับ
ในสมัยนู้นแต่ว่าปัจจุบันเรียกว่าโคชิ
ครับ ครับอันนี้ก็เราเดินทางเพิ่งมาถึงที่เมืองโคชิเองนะครับเพราะทริปนี้เนี่ย
ตกลงทริปนี้ผมไปใช่ไหม
ยาวมาก
ตกลงทริปนี้ผมไปไหม
มันซ้อนกับดานูบพี่ทะเกิง
แต่ใครฟังอยู่ตอนนี้ไม่ต้องมาขอไปนะทริปนี้เต็มแน่นอน
เพราะทริปนี้มันเป็นทริปที่ซากุระสวยมากแล้วยาวบานฉ่ำ
ซากุระของเราเป็นเซเลบเพราะฉะนั้นทริปนี้ไม่ต้องการเซเลบ
<laughs> เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเรามาเที่ยวกันต่อในทริปสิบวันเต็มๆกับการชมซากุระแบบฉ่ำตาครับ
ครับ ครับ
คนญี่ปุ่นเขาจะถือมากเวลาถ่ายรูปเนี่ยเขาไม่ให้ดึงไม่ให้สัมผัส
อืม
ต้นซากุระดึงเข้ามาถ่ายรูปกับหน้าเราอย่างเงี้ยอย่าทำ
ครับ
นะครับหรือคนไทยเนี่ยชอบเวลาดอกซากุระมันปลิวแล้วถ่ายรูปมีดอกซากุระฟุ้งอยู่รอบตัวเนี่ยไปเขย่าต้นซากุระ
อย่าทำ
เพื่อถ่ายรูปอันนี้อย่าทำเด็ดขาดนะครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าซากุระเป็นอะไรที่บอบบางมากนะครับต้องรักษาไว้ให้ดี Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย
ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World ในวันอาทิตย์สบายๆก่อนรับประทานอาหารเที่ยง วันนี้เนี่ยเราพูดถึงเส้นทางชมซากุระสวยๆ ซึ่ง Around the World จะพาไปถึง สิบ วัน
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นทริปที่พูดจริงๆว่ามันสวยงามมากแล้วทริปนี้การันตีเลยว่ายังไงก็เห็นซากุระแบบฉ่ำตาแน่ๆนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงเมืองโคชิพูดถึงประวัติศาสตร์ของเมืองโคชิแล้วเนี่ยเราพูดถึงธรรมชาติที่สวยงาม เราสามารถเราจะนั่งรถไฟเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟที่แสดงถึงความจงรักภักดีด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีการตกแต่งตามรูปแบบสัญลักษณ์ของราชวงศ์ของเขานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีถ้ำริวงะถ้ำริวงะที่อยู่ที่เมืองโคชิเนี่ยเขาบอกเป็นถ้ำซึ่งมีความสำคัญทางด้านของธรณีวิทยาและประวัติศาสตร์เพราะเป็นถ้ำที่มีอายุเก่าแก่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านปี
เพราะว่าเมืองเขาจะเหมือนกับมันเหมือนสตูลน่ะ
อ่า
ก็คือเป็น มันมันเป็นแหล่งธรรมชาติที่แบบสวยงามแล้วก็เก่าแก่
อ่า แต่ แต่เราอยากให้การท่องเที่ยวเมืองไทยไปดูการเวลาเดินเข้าไปในถ้ำที่ที่ริวงะเนี่ยนะครับ เขาจะทำทางเดินให้มันสะดวกสบายมีแสงส่องสว่างมีไฟส่องไปตามหินงอกหินย้อยที่สวยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินในถ้ำเนี่ยมันไม่ได้ยากลำบากไม่ต้องห่วงว่าจะเกิดสิบสองหมูป่าสิบสามหมูป่าขึ้นไปในนั้นอีกเนี่ยนะครับเพราะว่า <coughs> เขาทำไว้ค่อนข้างดีมากนะครับทีนี้จากที่เกาะชิโกกุเนี่ยเราก็จะมี ข้ามกลับเข้ามานะครับที่ฝั่งเกาะฮอนชู ที่เกาะฮอนชูเนี่ยฮอนชูนี่มีปราสาทที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น ขึ้นชื่อว่าเป็นปราสาทที่เขาบอกว่าทั้งญี่ปุ่นแล้วเนี่ยปราสาทนี้คือสวยที่สุดคือปราสาท
ฮิเมจิ
ฮิเมจินะครับแล้วถ้าไปปราสาทฮิเมจิในช่วงนี้เนี่ย รอบปราสาทฮิเมจิเนี่ยปราสาทสีขาวซากุระสีชมพูเนี่ย
ซากุระ <laughs> ซากุระสวยมาก
โอ้ สวยมากคือฮิเมจิเนี่ยเขาบอกเป็นปราสาทสีขาวซึ่งตัวปราสาทสวยอยู่แล้วแล้วพอมีองค์ประกอบของซากุระที่ล้อมรอบเนี่ยมันก็จะสวยมากแล้วทริปนี้
ครับ
อย่างที่เรียนว่าเราไปสามเกาะใหญ่เลยก็คือไปตั้งแต่ คิวชูมาชิโกกุแล้วก็ข้ามมาเกาะฮอนชูเนี่ย
ฮะ
<coughs> เราก็จะมาที่ฮิเมจิแล้วก็ไปในย่านโกเบย่านเมืองเก่านะครับเราก็จะไปตามสถานที่ต่างๆเรามีโอกาสที่จะมีหนึ่งวันให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปเที่ยวที่
ครับ
Universal Studio ด้วย
อืม
ที่ Universal Studio เนี่ยคือจะบอกว่าเวลาไปญี่ปุ่นไปฤดูนี้น่าจะอากาศดีที่สุดเพราะว่าถ้าไป
ครับ
ช้ากว่านี้เนี่ยที่ Universal Studio จะเล่นเครื่องเล่นอะไรเนี่ยมันก็ร้อนมากคือถ้าไปในฤดูหนาวเนี่ยเครื่องเล่นหลายอย่างมันก็ปิดในฤดูหนาว
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยอากาศกำลังสบายเหมาะกับการที่จะไปเดินเล่น แล้วก็เล่นของเล่นคือผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยไปกับเราอายุเยอะแล้วนะ <laughs> แต่ก็ยังชอบเล่นของเล่นใน Universal Studio อยู่นะครับแล้วก็มีเวลาได้ช้อปปิ้งกันที่โอซาก้า
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเวลาได้ไปชมทิวทัศน์ต่างๆจากโอซาก้าเนี่ยเราเดินทางต่อนะพี่ตะเกิง
อืม
เราจะไปวัดเบียวโดอิน
อ่าสวยซึ่งวัดที่นายกไปเที่ยวอ่ะ
พี่ตะเกิง อ่าถ้าใครนึกภาพออกนะครับนายกประยุทธ์เนี่ยเคยไปตอน
ครับ
ไปปลายสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีเลยอ่ะ
ก็คือท่าน
เอ้ยไม่ใช่ตอนตอนหมดอายุเป็นนายกแล้ว
หมดอายุแล้วท่านไปกับแฟนท่านอ่ะ
แล้วตอนที่ไปเที่ยวกับภรรยาใช่ไปเที่ยวเป็นการส่วนตัวเนี่ย
อ่าอ่านั่นแหละ
ท่านก็แวะไปที่วัดเบียวโดอินด้วยนะครับซึ่ง
คือที่วัดเบญจอินทร์เนี่ยจะมี พระพุทธรูป อายุเกือบเกือบพันปีนะ
ครับ
แล้วก็ที่เมืองอุจิเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่น่าจะปลูกชาเขียวแห่งแรก
ครับ ครับ
แล้วก็เขาจะมีถนนชาเขียว
ครับ
ที่ถนนชาเขียวแน่นอนพวกคุณก็ต้องไปดื่มชาแล้วก็ทานไอศครีมชาเขียว
ครับ <laughs> แน่นอน
อ้อ
ครับ
นี่แหละ
ครับ
สวย
แล้วช่วงที่เราไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่วงเวลาที่เขามีจัดงานเทศกาลแสงสี
ฮิโรอิน
ที่สวนนาบานะซาโตะสวนนาบานะซาโตะเนี่ยมันเป็น สวนที่เป็น theme park ที่เป็นประดับดอกไม้
ครับ
ดอกไม้สวยตลอดทุกฤดูเนี่ยแต่ช่วงเวลาที่เราไปเนี่ยมันจะมีการประดับแสงสีซึ่งพอไปในช่วงนี้เนี่ยที่สวนนี้ก็จะสวยงามมากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นทริปนี้เนี่ยจะไปจบทริปกันที่เมืองนางโงย่า
อืม ครับ อ่า
เห็นไหมครับคุณผู้ชมว่าทริปนี้เนี่ยเราเดินทางกันแบบเรียกได้ว่า
อ่า
คุ้มค่ามากเราก็เที่ยวกันแบบเรียกได้ว่าค่อนประเทศญี่ปุ่นคือเริ่มต้นจากเกาะใต้ของญี่ปุ่นก็คือเกาะคิวชูไต่ขึ้นมาเกาะชิโกกุซึ่งเกาะชิโกกุเป็นเกาะที่คนไทยไม่ค่อยไปเที่ยวเพราะเป็นเกาะใหญ่อันดับสี่
ครับ ครับ
เราก็มาที่ฮิเมจิอะตอนที่มาที่ฮิเมจิเนี่ย <coughs> จะเจอคนไทยเยอะเพราะว่าฮิเมจิเนี่ยเป็นสถานที่ยอดนิยมแต่เราไปในช่วงที่สวยที่สุดด้วยเพราะฉะนั้นคนไทยก็จะอาจจะเยอะหน่อย
ใช่ อืม
ตอนเข้าโอซาก้าก็เจอคนไทยเยอะหน่อยแล้วพอเมืองอื่นๆที่เป็นเมืองแบบชนบทชนบทเขาเนี่ย คนไทยจะแทบจะไม่รู้จักจะไปเที่ยวเลย
ครับ
แล้วเราก็จะมาจบทริปกันที่นางโงย่านะครับทริปนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเส้นทางในฝันเลยนะที่ว่าผม คือถ้าไม่ติดว่ามันซ้อนกับทริปดานูบเนี่ย ผมก็จะไปทริปนี้
ให้ผมไปแทนได้
พี่ก็ต้องไปดานูบด้วยกันพี่ถ้าไม่ถ้าพี่ไม่ไปดานูบเนี่ยคุณกนกดูอยู่คุณกนกต้องว่าแน่ๆเลย
ผมจะบอกว่าทริปเนี้ย
เพราะคุณกนกไปด้วย
ผมเคยไปทางเรือ ตอนที่ไปเนี่ยทางเรือเนี่ยนะฮะ มันสวยทุกเมืองเอาพูดง่ายๆว่า
ครับ
พอเราไปทริปนั้นแล้วเนี่ยเอาเป็นว่า ไม่ต้องดูซากุระแล้วอ่ะ
คือมันเบื่อเลยอ่ะ
มันเบื่อไป
คือรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นซากุระกันแบบ บานฉ่ำเต็มไปหมดเลยจนแทบจะอ้วกออกเป็นซากุระ
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า คุณผู้ชมจะมีเวลาถ่ายรูปกับซากุระเนี่ยแบบไม่ต้องให้ใครมายุ่งเลย อยากจะดูดอกไหนก็ไปเดินไปแต่อย่าไปเด็ดเขาท่านเองอย่าหน้าไปแนบ
คือ อ่า
นะก็คือถ่ายให้สวยๆแล้วจะมีเวลาเนี่ยไม่ต้องมาเหมือนที่อุเอโนะ
อ่า
คือถ้าอยู่ในโตเกียวเนี่ย เห็นแต่คนมากกว่าซากุระ
อ่า
นะแต่ถ้าเราไปตามเมืองต่างๆเนี่ย ในปราสาทก็มีในถนนเล็กๆบนป่าบนภูเขามีหมดเลย
อย่างเมืองเล็กๆอย่างโคชิอย่างเงี้ยโหแบบจะถ่ายซากุระเนี่ยเราจองซากุระสักต้นหนึ่งไปถ่ายรูปของเราเลยมันไม่มีคนมาแย่งเพราะมันคนมันไม่ได้แน่นเหมือนเมืองท่องเที่ยวทั่วไป
ครับ
เราไปในชนบทจริงๆนี่พี่ตะเกิงพูดถึงซากุระเนี่ยเชื่อว่า ท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยก็วางแผนจะไปชมซากุระขออนุญาตพูดถึง
ใช่
<coughs> มารยาทในการถ่ายรูปกับดอกซากุระนิดหนึ่ง <laughs> นะครับเพราะว่า คนไทยจริงๆเราพูดกันเยอะเรื่องนี้แต่ว่าเราก็ยังเห็นแบบบางทีเห็นคนจีนบ้างอะไรบ้างแต่ขออย่าให้เป็นคนไทยไปทำอย่างนี้นะครับก็คือบางคือซากุระต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่ามันเป็นดอกไม้ที่บอบบางมากๆ
ครับ ใช่ใช่
คือบางทีเนี่ยแค่ลมพัดแรงๆเนี่ยกลีบดอกมันก็ปลิวร่วงเป็นแบบเต็มไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะถือมากเวลาถ่ายรูปเนี่ยเขาไม่ให้ดึงไม่ให้สัมผัส
อืม
ต้นซากุระดึงเข้ามาถ่ายรูปกับหน้าเราอย่างเงี้ยอย่าทำ
ครับ
นะครับหรือ คนไทยเนี่ยชอบเวลาดอกซากุระมันปลิวแล้วถ่ายรูปมีดอกซากุระฟุ้งอยู่รอบตัวเนี่ยไปเขย่าต้นซากุระ
อย่าท
เพื่อถ่ายรูปอันนี้อย่าทำเด็ดขาดนะครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาถือว่าซากุระเป็นอะไรที่บอบบางมากนะครับต้องรักษาไว้ให้ดี
ำนี่คือซากุระบานที่โคชิ
อ่าซึ่งมันนี่มีโคมสวยๆเยอะแยะมากมาย
นะ นะโคมสวยมากนะ
นะครับ
ก็จะเป็นงดงาม
แล้วก็ซากุระเนี่ยคือต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่บอบบางมากเราจะไม่สัมผัสไม่ไปโน้มตัวถ่ายแล้วเวลาถ่ายรูปกับดอกซากุระอันหนึ่งเนี่ยบางทีต้องดูว่าคนญี่ปุ่นหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขารอคิวถ่ายรูปกันอยู่หรือเปล่า
ครับ
บางทีเราก็ประเจิดประเจ้อเข้าไปปุ๊บไปตัดเขาถ่าย <laughs> รูปเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะถือนะครับแล้วซากุระที่ปลูกในสวนบางที่เนี่ย เขาจะมีการล้อมกั้นเอาไว้ไม่ให้เข้าไปใกล้
คือตอนนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะก็คือว่า เหมือนอย่างอย่างพวกเราเป็นเจ้าบ้านเนี่ยเวลามีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็มาแย่งเราเนี่ย วันหนึ่งเราก็จะไม่พอใจ
อ่า
คนญี่ปุ่นเริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว
อืม
หมายความว่าพอเจอนักท่องเที่ยวมาเนี่ย สมัยก่อนคนญี่ปุ่นพอเห็นนักท่องเที่ยวเขาจะหลบให้
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ คนญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งเห็นมุมสวยๆเนี่ยเขาไม่ถอยให้นะเขาจะยืนบังเลย
อืม คือสมัยเนี้ยคนญี่ปุ่นเขาแบบหลายคนเลยนะคนญี่ปุ่นเขามีความรู้สึกว่า ญี่ปุ่นตอนเนี้ยนักท่องเที่ยวมาเยอะเกินไปแล้วเขาเรียกว่า over tourist
ไม่มามาได้แต่ว่าบังเอิญเนี่ยไปละเมิดความ สิทธิ์ส่วนตัวเขา
อืม
นะหรือว่าบางทีไปทำให้เกิดความ ความแบบเหมือนเราไปวัดอ่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปพระ
ครับ ครับ
แล้วก็แบบ สนุกสนานเฮฮาซึ่งเราก็อาจจะไม่ชอบ
อืม
ในขณะเดียวกันไปญี่ปุ่นเนี่ยเราไปเจอเคยไปเจอเลยแหละฮะแหลมสวยๆเนี่ยนะมุมเนี่ยสวยที่สุดแล้ว เขาไม่ถอยให้นักท่องเที่ยวเลย
คือเขาถ่ายอยู่อ่ะคุณก็ต้องรอคิว
เขายืนเลย ไม่ แล้วเขาไม่ถอยเลย
อืม
จนกระทั่งเพราะว่ารู้เลยว่าเขาไม่พอใจเพราะว่าเขายืนชมความสวยงามของพระอาทิตย์ตกดิน แต่ว่า นักท่องเที่ยวเนี่ย
อยากจะไปถ่ายรูป
จะไปถ่ายรูปแล้วก็เสียงดัง
อืม
เขาก็ enjoy อยู่เงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเออ บางทีเราอาจจะต้อง ให้ความเคารพเจ้าของสถานที่ในบางเรื่องนะ
อ่า แล้วอีกเรื่องหนึ่งของการชมซากุระเนี่ยเทศกาลชมซากุระของญี่ปุ่นเนี่ยคือเทศกาลฮานามิเขาจะมักจะนิยมไปปูเสื่อแล้วก็นั่งรับประทานอาหารกันนะครับซึ่งเราก็ต้องบางทีเราก็ต้องดูความเป็นส่วนตัวครอบครัวเขาด้วย
ครับแล้วเนี่ยสวยไหม
นะ โอ้ทิวลิปสวยๆเยอะแยะเลย
นี่คือช่วงซากุระบานเนี่ยเราจะเห็นดอกไม้พวกนี้บานพร้อมกัน
ครับ
อันนี้คือที่ฮิตาชิ
ครับ
สวนฮิตาชิ มีทุกแบบเลยมีไม่ต้องไปถึงนู่น <laughs> มี มีทิวลิปสารพัดเลยนะ
ครับ
ดอกไม้ทุกอย่างสวยหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ช่วงที่เราไปช่วง
ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มีนาคม
เห็นดอกไม้ทุกอย่าง
ครับมันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิคือช่วงเวลาที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นนะครับวันเสาร์อาทิตย์ช่วงตรุษจีนเราสองคนก็มาคุยกันเรื่องดีๆเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของความสนุกสนานเพลิดเพลินจบรายการคุณผู้ชมไปหาอาหารรับประทานกันอาหารเที่ยงนะครับอาหารอร่อยๆแล้วก็หมูเห็ดเป็ดไก่แต่บอกไว้ก่อนว่า
ครับ
ช่วงตรุษจีนผมชอบทานขนมเทียนมากนะครับ
โอ้อร่อยที่สุด
เพราะว่าขนมจีนเพราะว่าถึงแม้ไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนแต่ว่า
ไส้ถั่วนะไส้ถั่วเค็ม
ชอบทาน ขนมเทียนมากเผื่อคุณผู้ชมไหว้เสร็จแล้วจะเอาเผื่อแผ่ด้วยวันนี้ผมและพี่ตะเกิง
ลาไปก่อนครับ
ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ